วิชาปืนกล วิชาปืนกล
Do not.
สวัสดีครับ ผู้ชมชาวช่องเกอะกรังทั้งหลายครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับ ฟังนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม veiled Expert เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ย ผมก็มาพร้อมกับตัวละครที่ผมได้เปรยไว้ใน EP ที่แล้วนะครับ ว่าผมอยากจะมาเล่นนะครับ ก็คือ Lily Rose ครับจากประเทศอังกฤษนะครับผมมาแบบในลุคแบบสาวอังกฤษผู้ดีนะครับ แบบว่า สายเปย์อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งมาพร้อมกับ skill จำนวน 3 skill นะครับ ได้แก่ skill signature ครับ ก็คือ Money Tosser นะครับผมก็คือคุณจะได้รับส่วนลดเมื่อกดใช้ skill ครบ 3 ครั้งนะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยมันจะที่ 20% นะครับผมต่อ 1 ราวนะครับ โอเค ต่อมาครับ Final Resistance ครับ เมื่อคุณ down นะครับ อย่างครั้งที่แล้วที่เราเล่นไปนะฮะ ที่แบบเราโดนเรายิงเขาล้มนะครับ แต่ว่าเขาแบบโอ้โหรัวปืนกลับมาหาผมคือแบบงงมาก คนอื่นนี่ใช้แค่ปืนพกยิงแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่า Lily Rose ครับ เมื่อล้มไปแล้วครับ สามารถสาดกระสุนปืนใส่เราได้ครับ ซึ่งมันโกงมากๆนะ ผมบอกเลย นะครับ ต่อมา skill ที่ 3 ครับ คือ Ammo Discount นะครับ ก็คือมีส่วนลดในการซื้อลูกกระสุนปืนนะครับผม โอเค ก็หลักๆ 3 skill นะครับ ดังนี้นะครับ ซึ่งการเล่นของผมนะครับ ในการเล่น Lily Rose นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในเกมนะครับ โอเคครับผมเราก็ เข้ามาอยู่กันใน
Target must be protected until backup arrives for retrieval.
เกมนะครับกับ mission ที่มีชื่อว่า Haunted House ครับผมก็ด่านที่มีชื่อว่า Delighted นะครับผมโอ้โหชื่อด่านเหมือน part ที่แล้วเลยนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะได้ Defense ก่อนนะครับผมก็มาฮะพร้อมแล้วฮะ ก็ผมรู้สึกว่าผมพร้อมตัวนี้มากๆนะครับผมบอกเลยเพราะว่าผมแบบเห็นแบบมันเล่นในตาที่แล้วเนี่ยคือแบบ ใน part ที่แล้วเนี่ยคือผมแบบติดใจมาก ผมบอกว่าต้องจัดนะครับโอเค นี่นะครับ เห็นไหมปืนก็จะราคาลดลงนะ เห็นนะ และก็แม็กเห็นไหมครับ ราคาก็จะลดลง 25% อ่ะ ซึ่งเราดูนะครับ นี่นะครับ เราซื้อปืนพกใช่ไหมหนึ่งกระบอก แล้วเราก็นี่ครับ ที่จริงเราไม่ต้องซื้อรีบซื้อปืนนะครับ คือเรากดไอ้นี่เลยปึ้ง เอาเวรกรรม โอเค เราก็นี่ครับโปรยเงินครับ ให้ครบ3ครั้งครับ2เนี่ยเห็นไหม3แล้วโอ เค
Let's upgrade armory.
1 2 3เห็นไหมครับ ได้บวก 2% โอเคครับ นี่ฮะ อย่างน้อยลด 2% แล้วเราก็ซื้ออาวุธปุ๊บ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  โอเค นะฮะทุกคนพร้อมนะ เดี๋ยวผมต้องหาเขาก่อนนะคือผมยังไม่เห็นใครเลย ทีมเขาไม่เปิดเผยตัวเลยถามจริง
Found my next victim.
เฮ้ยผมมันเห็นแบบใช่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยเพื่อนเราล้มแล้วเหรอ เฮ้ยใช่ไหม
Let's go here.
ใช่ไหมฝ่ามือมันคือตัวอะไร กระต่ายเหรอ
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now. The seed has been planted. Go and defuse it.
Did you see that? There's an enemy there.
อุ้ยอ๋อมันอยู่ข้างบนเหรอเวรกรรมละเหลือเวลา30วินะครับผมต้องแบบว่าบุก ละ
Let's go here.
เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนอยากล้างตาตัวเอง
Everybody, take cover.
โอเคหนึ่งศพ
Do not underestimate me.
เราต้องซ้ำนะครับตัวนี้
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
Wasn't that neat?
17วิ โหไม่ทันแน่เลยอ่ะ10วิ
Here's an enemy. Let's say the first one was practice round.
อุ้ย
Get better.
ระเบิดพอดี นี่ โอ้โห มันกู้ไม่ทันนะครับผมคือเวลามันน้อยมากนะเหลือเวลา50วิเองในการกู้ระเบิด โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นฝ่าย defense มา โอเคมาทุกคนพร้อม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนไปช่วยเพื่อนนะครับเมื่อกี้
Ah, found one.
ไหนวะมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นอะ เฮ้ยโอ้โหแม็กหมด
Let's go this way.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
เฮ้ย โอ้โหเกือบแล้ว
Enemy sighted.
I can't give up now.
Found one of them.
โอ้ ฉันตาย
Am I the only one seeing them over there?
ฉันตาย เพื่อนช่วยหน่อย ขอบคุณครับเพื่อนโอเคสวย อุ้ย สวยมาก บอกตรงว่าฉันรักเธอ บอกตรงว่าฉันรักเธอโอ้ถือเพื่อนเรามาตลบทันนะโอ้โหไม่งั้นเราเละครับผม มาฮะราวนี้มาดีครับผม เอาคืนได้เอาคืนได้
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
เอ้ยผมลืมไอ้นี่ใหม่แหละ ผมลืมใส่กล้องลงปืนไปไง โอ้
Enemy here!
กระต่ายนึกว่าคน เฮ้ยไม่ตาย
Shot.
สวย
Let's go here.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
Sorry, never mind.
I found an enemy.
เฮ้ย เฮ้ยมาไงเนี่ย เฮ้ย
I found an enemy.
มาจากไหนครับ
Target eliminated.
เพื่อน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  เพื่อนมา สวยครับเพื่อน
Let's finish them.
ไปช่วย เพื่อนไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นหน่อย
Just melting the stress away.
Your vitals are getting worse. Use a recovery item now.
Found the target. Let's go this way.
เฮ้ยโอ้โหปืนหินอะ
Ah, found one.
ต้องแพนดับบอมแล้วเพื่อน
Planting in progress. Cover me.
The seed has been planted.
Let's check out this spot.
Secure the area.
ผมต้องหาตำแหน่งทีมมันให้ มาแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห คือปืนนี้มันไม่มีนี่ได้เลยอะมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ
Against me.
Uh-oh.
ไอ้กล้อง เล็งมัน
Tracking assistance will be over soon.
ดีดมาก
Hurry up.
เอามันเพื่อนเอามัน สวย
You're no match against me.
สวยเพื่อนยื้อเวลาชนะใสๆเรียบร้อย ดีครับดีครับเราเป็น
Just keep this up.
คือผมไม่มีแบบว่า กล้องเล็งแล้วมันดีดนะครับ ผมลืมติดตั้งมา มาครับตอนนี้เรานำเขาแล้วครับเราเป็นฝ่ายบุกเราก็ได้มา1แต้มนะฮะตอนนี้ มาครับผมตอนนี้เราบวกเงินมารัวๆฮะ 2,500 ตอนนี้เราคิว3 assist 4นะถือว่าไม่น่าเกลียดนะถือว่า อันดับ2นะฮะตอนนี้เราต้องวิ่งแบบว่าไอ้นี่แล้วนะ
Okay, I got it.
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
เฮ้ยมีหน
I see an enemy.
ฝนตกด้วย
Found one of them.
Did you see that? There's an enemy there.
The seed has been dropped. Retrieve it now. Magnetic field sensors activated.
One of them here.
Get to the safe zone now.
Found the target.
Do you mind?
Here.
เฮ้ย
One of them here. Come this way.
I need to recover for a moment.
Found one of them. Take a break.
Let's go here.
Wasn't that neat?
The seed is dropped. Retrieve it now. You guys are not doing so well.
Target is down.
Gotta watch out.
เฮ้ยโอ้
Let's go this way.
An enemy is approaching.
You're no match against me.
Enemy here.
I can't let you live. Sorry.
มีระเบิดลง เฮ้ยโอ้โห โอ้เพื่อน ต้องหวังพึ่งเพื่อนละ
Reloading.
แม็กปืนในปืนกลใหญ่ไม่มี เฮ้ยสวยเอ้า
Awesome. You are doing better than I expected.
โอ้ยปีนทำไมปีนทำไม สวยครับเพื่อน สวยครับ มาฮะอีกวินเดียวเราจะชนะแล้วครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องคือตอนนี้แบบโดนตีล้อมเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปช่วยทาง A บ้างนะไปบุกทาง A บ้าง นะฮะเราต้องบุก A บ้างนะเดี๋ยวเขาจะรู้
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
เยอะ ไหนนะมีคนมาหรือเปล่า
Here's an enemy.
Here, an enemy is approaching.
อุ้ยโอ้โห sniper เข้าหัว
Enemy sighted.
เอ้าเพื่อน
Someone's on the ground here.
Magnetic field sensors activated.
ไม่เป็นไร เฮ้ย
Get to the safe zone now.
มาฮะเรามีวิชา ปืนกล วิชาปืนกลวิชาปืนกล วิชาปืนกลวิชาปืนกล
Not underestimate me.
วิชาปืนกลครับวิชาปืนกลครับวิชาปืนกลครับเป็นไงครับ
Do you mind?
ตัวนี้แหละเขาความเกรียนของมัน
The seed is unlocked.
เออ ตายซะก่อน
Retrieve it now. One loss isn't too bad.
<laughs> ผมบอกแล้วว่าผมเตรียมเลยครับ โอ้โห skill ของมันที่ผมโดนในครั้งที่แล้วที่ผมเล่นครับคือ skill นี้ฮะ <laughs> ถือว่าซวยไปนะน้องนะเมื่อกี้ ตาที่แล้วผมโดนไอ้บทเรียนไปนะรอบนี้คุณก็โดนบทเรียนคืนผมบ้าง <laughs> คือมันโกงมากอะเอาจริง skill นะผมว่ามันโกงมากเพราะว่ามัน damage มันเท่ากันเลยนะ damage แล้วความแรงความรัวอะไรมันเท่ากันกับแบบการยืนเลยนะมันแค่เดินช้านะ แต่จริงนะต่อให้เธอเป็นสายเปย์นะแต่ว่า ผมไม่ได้ snipe เลยนะคือแบบไม่มีเงินพอซื้อ snipe เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไร มาครับวิ่ง
Yeah. Everybody,
เฮ้ย
take cover.
โอ้โหสไนไอ้แก่ โอ้ เฮ้ยโอ้โหยังมองไม่เห็นตัวเลยโดนแล้วสเปรย์เลย
Get to the safe zone now.
นี่จะโอ้โหสไนสวย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนต้องขึ้นมาแล้วเพื่อน
The seed has been planted. Go and defuse it.
โอ้โหไม่ได้เฮ้ยเพื่อนข้างบน โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยโอ้
2 rounds is enough practice.
โห 3-3แล้วเกมตึง
We need to get serious.
เกม3-3แล้ว ผมไม่รู้จะมีเงินครบ 4,000 หรือเปล่า ผมไม่น่าแบบบ้าแบบไปไล่ นี่ฮะ อย่างน้อยเราก็มีเงิน 4,800 ในราว สุดท้าย
Equipment level 5.
นี่เอาหน่อยเอาหน่อย
This is your last chance. No mistakes.
มา
The Juggernaut makes it a bit awkward to move around.
โอ้จัง กันนอนบุกโลก
One Juggernaut in the team. Provide cover.
โอ้เวรกรรม เดี๋ยวผมจะไม่เปรี้ยวแล้วนะเพราะ ว่า
Did you see that? There's an enemy there.
An enemy juggernaut here.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
An enemy juggernaut.
One enemy Juggernaut detected. Find and destroy it.
เฮ้ย
Shall we go?
Your armor is at half.
เฮ้ย
We've got no Juggernaut.
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
Focus on the mission.
เฮ้ยทำไมผมแบบยิงเข้าหัวมันไม่ตาย แม่งยิงผมทีเดียวตายเลย เฮ้ย
One of them's here.
สวยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาความได้เปรียบมาโอ้ยิงไม่โดน
Enemies down here. Maybe we can be friends next time.
Found one.
ไม่น่ารอดแล้ว เรียบร้อย เหลือคนเดียวแล้วผมเกมนี้ถือว่าเฟลมาก เรียบร้อย โอ้ทีมเขาเหลือ4โอ้ยังไง
Enemy here.
โอ้ โอ้ ก็ เรียบร้อยครับแพ้ครับผม เฟลสุดๆครับผม มานี่ โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับเกมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ครั้งนี้ถือว่าแพ้ไปแต่ว่าอย่างน้อยก็ทำ damage ได้ค่อน ข้างดีนะครับถือว่าแบบ
I think I'm done for the day.
ตึงอ่ะมันตึงจริงนะผมก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็จบ ไปแล้วนะครับสำหรับ
Come back to HQ pronto. We need a plan B.
วันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ช่องเกอะกรังด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็เดี๋ยวมารอชมกันนะครับส่วนใครที่แบบอยากจะแบบให้ผมลองเล่นตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคนนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ